สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคุงชายแจ็ค Channel สำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำอุปกรณ์ item ที่คิดว่าสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง ก็ควรจะมีติดไว้นะครับ เพื่อ safety ป้องกันความปลอดภัยให้เรา นั่นก็คือเสื้อการ์ดครับ หน้าตาจะประมาณนี้ การ์ดที่ผมจะมารีวิวมาแนะนำวันนี้ก็คือเป็นการ์ดอ่อน ก็คือเราสามารถใส่ ไปที่ไปนู่นไปนี่เพื่อความปลอดภัยระดับหนึ่งได้ มันจะไม่ใช่เป็นเหมือนกับพวก skin suit ที่แบบใส่ในแข่งในสนามอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกนั้นมันน่าจะ เต็มไปหน่อย เหมาะกับในสนามขี่ข้างนอกผมว่าน่าจะร้อนเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันจะมีพวกระบบระบายความร้อนนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ ตัวเนี้ย ยี่ห้อ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร แต่ว่า ผมลอง search ดูแล้วอ่ะ ถ้าอ่านเป็นญี่ปุ่นนะมันอ่านว่า Komine แต่ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษมันอ่านว่าโคไมก็ถ้าอันไหนผิดอันไหนถูกก็ขออภัยเพื่อนๆในที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ยี่ห้ออะไร ตัวเนี้ย ผม วัยรุ่น Shopee ครับ สั่งออนไลน์มา ก็ ใน Shopee มันอยู่ 1,400 1,399 บาท ก็ตีสัก 1,400 แหละ แล้วก็รวมส่งอีกก็ กลมๆก็คือ 1,500 หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือได้การ์ด การ์ดมันจะเป็นการ์ด อ่อนนะครับ ก็คือมันจะมีฟองน้ำแล้วก็จะมีตัวพลาสติกแข็งอีกชั้นหนึ่งก็คือ จะมีตัวนี้เสริมหลัง เสริมหลังนี่จะเป็นฟองน้ำล้วนเลย แต่เป็นฟองน้ำแข็งๆคล้ายๆโฟมอะครับ แต่ว่ามันดูแน่นกว่าโฟม ก็จะมีหนึ่งจุดนะครับ ด้านหลังเลย อันนี้ก็จะดูสันหลังเรา จุดที่สองก็คือ อกมันจะแบ่งเป็นอกซ้ายกับอกขวาสองฝั่งเนี่ยครับ อกซ้ายอกขวา อันนี้คือด้านในที่สัมผัสตัวเราเนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำนิ่มๆ แต่ด้านนอก ที่รับแรงกระแทกเนี่ยมันจะเป็น พลาสติกแข็ง อกจะมีสองข้างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้สองชิ้น อกแล้วก็จะเป็นหัวไหล่ หัวไหล่ก็จะเป็นเหมือนกันเลย คือข้างในจะเป็นโฟมนิ่มๆ ข้างนอกก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆ มีซ้ายขวา แล้วก็จะมีศอกครับ ศอกก็จะเป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็จะมีด้านในเป็นฟองน้ำนิ่มๆเหมือนกันแล้วก็ด้านนอกเป็นตัวแข็งๆเป็นโฟมพลาสติก ซ้ายขวาก็ทั้งหมด7จุดครับ มีอก2ไหล่2 4และแขน2ข้าง6แล้วก็หลัง เป็น7ตัวเนี้ยข้อดีเลยคือ มันสามารถแกะแยกชิ้นได้ครับ ชิ้นเผื่อเราซักเนี่ยครับมันสามารถถอดออกได้เลยดึงออกได้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นแต่ละส่วนเลยแล้วก็ตัวเนื้อผ้า หน้าตามันดูเป็นยีนดูจะร้อนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวที่เป็นตะข่ายดำๆเนี่ยมันไม่มีตัวผ้ากันด้านในเลยนะก็คือมองอย่างนี้คือมองทะลุไปอีกฝั่งเลยซึ่งลมเข้าระบายความร้อนได้ดีแน่ๆแต่ว่าตัวเนี้ย ผมจับดูแล้วมันจะคล้ายๆพวกกึ่งๆพลาสติกอะครับไม่เหมาะกับการโดนอะไรร้อนๆจัดๆเพราะผมว่าละลายแน่นอนตัวนี้ก็ ข้อควรระวังคืออย่าไปโดนอะไรร้อนๆจัดๆตัวนี้โอเคแล้วก็ อันนี้ จะมีตัวซิปล็อกซิปเป็นพลาสติกนะครับ ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวกระดุมล็อกซิปด้านล่าง แล้วก็กระดุมล็อกซิปด้านบนอันนี้กันซิปไหล ตรงคอครับ ด้านขวาก็จะมีกระเป๋านี้ไม่ใช่กระเป๋าหลอกนะครับนี่เปิดมาเป็นซิป ใช้งานได้ใส่ของได้ เก๋ไก๋เลยอันนี้ นี่มีกระดุมล็อกอีก แล้วก็ด้านข้างครับซ้ายขวาก็จะมีกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นซิปด้านในอีกไม่ใช่กระเป๋าหลอกนะครับสามารถเปิดใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็ที่ผมชอบเลยนะก็คือ ตรงช่วง ด้านข้างอะครับมันสามารถปรับตำแหน่งได้นี่อย่างตัวเนี้ยมันปรับถ้ามันไม่กระชับอะครับ มันจะมีสองตัวกระดุมปรับ ถ้าเพื่อนๆแบบไซส์ใหญ่หน่อยชอบแบบสบายๆก็ไว้กระดุมนอกแต่แบบชอบแบบแน่นๆหน่อยรัดๆหน่อยก็แปะไว้ในกระดุมในนี่ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ตรงแขนก็มี แขนก็เหมือนกันครับตรงช่วงข้อพับเนี่ยครับถ้ามันหลวมไปก็สามารถปรับได้1ระดับ ก็มี2กระดุมเม็ด แล้วก็ ตรงแขน ก็จะมีตีนตุ๊กแกล็อกปลายแขนนะครับ แล้วก็นี่ มีซิป ใส่สบายแน่นอนครับไม่อึดอัดเลยอันเนี้ย เผื่อเพื่อนๆใส่พวกถุงมือแบบเต็มข้อเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับก็สบายเลย อมเข้าไปก็เนียนๆเลยครับ แล้วก็ ตัวนี้ตรงเอวอีก ตรงเอวเนี่ยครับจะเป็นตีนตุ๊กแกก็คือปรับไซส์ได้ซ้ายขวาเหมือนกันเผื่อเพื่อนๆมันหลวมไปมันโค้งไปอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ โอเค ใส่ฟึบ ผมสูง170 71นะแล้วก็หนักตอนนี้อยู่ประมาณ70นิดหน่อย ตอนนี้ผมใช้ไซส์ XL จริงๆผมใส่ไซส์ L ได้แหละแต่ผมคิดว่า ถ้าเวลาขี่ไกลๆอ่ะพอมันรั้งมากๆอ่ะผมว่าน่าจะอึดอัดและด้วยสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนนะเนาะผมก็เลยเอาเป็น XL ดีกว่า ตัวนี้ นี่นะครับซิปใส่ไป ปึ๊บล็อกด้านล่างเป็นกระดุม โอเค ด้านบนครับจะมีกระดุมอีกแป๊บหนึ่ง คอ นี่เลยเพื่อนๆ นี่ครับ ถ้าเราเขาเรียกอะไรถ้าสมมุติว่า จังหวะถ้าเราขี่เนี่ยนะอันนี้มันจะพอดีผมมากเลยแต่ถ้าเป็น L เนี่ยมันจะรัดคล้ายๆแบบเสื้อสนามเลยผมว่ามันน่าจะอึดอัดไปอันเนี้ยน่าจะพอดีตรงนี้ก็จะแบบหลวมๆนิดนึงโอเคตรงนี้ผมรับได้ด้านข้างผมก็ปรับเข้ามากระชับ ที่มันเป็นตัวเร่งนะครับก็จะประมาณนี้ อกแข็งๆเลยตัวนี้ นี่จะเป็นด้านหลัง นะครับ นี่ ตัวซิปก็ซ่อนไว้ด้านในได้หัวซิป นี่ครับเนียนๆ ใส่ถุงมือก็คือเนียนไปเลยครับแต่ว่าถุงมือผมมันไม่ได้ใช้แบบ รัดเต็มข้อนะครับมันก็จะ ปลายมันก็จะหุบเข้าไปข้างในก็จะเนียนๆออกมาแต่บางคนใช้แบบหุ้มเลยข้อมาอย่างเงี้ยก็จะผมว่าเนียนเลยนะมันจะหุ้มติดไปอย่างเงี้ยเลยสวยเลย อันนี้ ผมว่าควรจะต้องมี เพราะว่าหลังๆเนี่ยดูข่าวครับอุบัติเหตุเกิดบ่อยมากเลยไกลๆบางทีไปนิดเดียวครับ5 โล 10 โลอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรเราอ่ะ ไม่ประมาทแต่ว่าคนอื่นเราก็ไม่รู้เนาะว่าจะประมาทหรือเปล่า กันไม่ดีกว่าแก้ครับและอย่างรถเราซีซีมันก็ ถือว่า แรงประมาณนึงแล้วกันเนาะคือไม่แรงมากแต่ก็อยู่ในถือว่าแรงอ่ะ ซึ่งถ้ามันล้มมันเกิดอุบัติเหตุมาผมว่ามัน แผลมันน่าจะช้ำใหญ่กว่าพวกรถเล็กๆทั่วไปที่แบบ100 ซีซี 150 ซีซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำเพื่อนๆเลยราคาไม่แพงด้วย ถือว่าซื้อความปลอดภัย เนาะ1,000 กว่าบาทถึง 1,500 อย่างน้อยๆถ้าล้มก็ save ไปได้เยอะครับหมูแดงก็ไม่น่าจะเกิดอะผมว่า ช่วยได้เยอะเลยและอีกอย่างไปออกทริปออกอะไรมันก็ดูแบบ ดูดีอะว่าง่ายเนาะดีกว่าไปใส่เสื้อยืดเสื้อแขนสั้นตากแดดแล้วมันก็ดูแบบไม่ค่อย safety เท่าไหร่อันนี้มันดู safety กว่า ประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมใส่หมวกให้ดู ถ้าใส่หมวก สวยเลยครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าคิดว่าผมลืมบอกไปตอนที่ซื้อมามันมี2สีนะมันจะมีเป็นสียีนดำกับยีนน้ำเงิน ผมพอดีรถผมมาสีดำไงผมก็ว่ายีนดำน่าจะเข้าน่าจะสวยกว่าก็เลยเอายีนดำดีกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบยีนน้ำเงินรถเป็นสีอื่นไงก็ผมว่าก็สวยไปอีกแบบนึงนะและอีกอย่างหนึ่งมันเห็นด้วยเห็นชัดถ้าสีดำในกลางคืนมันก็จะมืดๆทึมๆหน่อยแต่ว่าดีตรงนี้เขาให้แถบสะท้อนแสงมามันก็พอช่วยได้นิดนึง อย่างน้อยๆดีกว่าไม่มีเนาะ โอเค ก็ ผมอันเนี้ย เมื่อเช้าผมขับมา ลองใส่ดูนะครับลองใช้งานดูในส่วนตัวผมคิดว่าโอเคนะคือลมเข้าหน้าร้อนขี่ได้แน่นอนหน้าฝนได้ตัดไปได้เลย <laughs> ยังไงก็กันน้ำไม่ได้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างถ้า ลูกค้าหรือเพื่อนๆบางคนอ่ะเขาชอบแบบ รัดแนบตัวเนาะเหมือนพวกหนัง PVC หนังแท้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนเพราะว่าลมมันสามารถเข้าได้ feel เราจะเหมือนเราใส่เสื้อแจ็คเก็ตทับทั่วๆไปอะพี่เพื่อนแต่ว่ามี เขาเรียกอะไร safety มีการ์ดเพิ่มขึ้นมา ประมาณนี้ครับ ก็ คลิปนี้ผมแนะนำเสื้อการ์ดอ่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมผมจะมาทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ